นะสึก
ครับอยากสอบถามพระอาจารย์นะครับ ทุกคนต้องการจะไปถึงขั้นที่ว่าไอ้เนี่ยครับปรินิพพานใช่ไหมครับถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้วครับมันคืออะไรแล้วมันเป็นอย่างไรครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้องไปดูในผังนี้ ต้องไปดูในผังจิตมโนวิญญาณเป้าหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้เรากลับไปสู่สิ่งนี้ คือ อสังขตาธาตุ คือธาตุแปลว่าธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ อสังขตาธาตุเนี่ยอีกชื่อหนึ่งของมันคือนิพพานธาตุยาธาตุที่ดับเย็น ก็คือนิพพานธาตุหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอมตะแปลว่าไม่ตาย คุณสมบัติของธาตุนี้มี3อย่างณอุปาโทปัญญายติแปลว่าไม่ปรากฏมีการเกิดณแปลว่าไม่อุปาโทแปลว่าเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏไม่เกิดปรากฏก็คือไม่มีการเกิดณวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเสื่อม อันที่สามณทิตตสะอัญญตตังปัญญายติ เมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มันเป็นภาวะหนึ่งเดียวที่นิ่งสนิท แต่รู้ทุกเรื่อง และสภาวะตัวนี้คือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคน ทุกคนมีสภาวะนี้ ดังนั้นการได้นิพพานไม่ใช่ไปได้อะไรมา ไม่ได้ได้อะไรใหม่มาแต่เป็นการกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเองที่เป็นธาตุที่ไม่ตายแต่เรามาหลงยึดธรรมธาตุที่ตายคือหลงยึดสังคตาธาตุตัวนี้สังคตาธาตุตัวนี้คือ อันเดียวกันกับขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ นี่อันเดียวกันกับ สังคตาธาตุและอันเดียวกันกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่มีการเกิดสิ่งที่เกิดสิ่งที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงอันเดียวกัน พระองค์ยืนยันว่าอัตถิอัตถินี้แปลว่ามี มีหรือมีอยู่ ดังนั้นพระองค์ก็ยืนยันโดยนัยยะตรงข้ามว่า มีอยู่เหมือนกันนะ อชาตังคือไม่เกิดอภูตังแปลว่าไม่เป็น อากตังคือไม่ถูกอะไรทำอสังขตังคือไม่ถูกอะไรปรุงยืนยันว่ามีเหมือนกันธาตุนี้มี ธาตุที่ไม่เกิดเนี่ยมีและธาตุที่เกิดก็มี ดังนั้นระบบใหญ่ๆมีสองระบบคือธาตุที่เกิดกับไม่เกิด แค่นั้นเอง วันนี้เรากำลังเวียนอยู่ในธาตุที่เกิด ธาตุที่เกิดเนี่ยมี5ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและมี3คติ นะ3ภพคือกามภพรูปภพอรูปภพหรือแบ่งเป็นคติ5ก็คือ นรกกำเนิดสารเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา สัตว์กำลังเวียนเกิดเวียนตายในห้าคตินี้ นี่คือภาพรวมทั้งหมด ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงให้สลัดคืนธาตุที่เกิด ที่ตาย แล้วให้กลับมาสู่ธาตุเดิมของเราทุกคน ซึ่งเป็นธาตุที่ ไม่ตาย แต่ทำไมไปหลงตรงนั้นล่ะเพราะ อวิชชาความไม่รู้ ก็เลยหลง เมื่อหายหลงเมื่อใดอวิชชาจางคลายและหมดไปเมื่อใด หายหลงก็กลับมาสู่สภาพเดิมคือได้นิพพาน พระองค์จะเปรียบเหมือนอะไรพระองค์เปรียบเหมือน กุมารหรือกุมารีน้อยๆ ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย พระองค์เปรียบขันธ์ห้าเนี่ยเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่กุมารกุมารีเนี่ย ยังมีฉันทะ พอใจ ราคะกำหนัด นันทิแปลว่าเพลิน ตัณหาคือความอยาก ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมอาลัย เวลาโยมเล่นปั้นดินปั้นทรายเนี่ย ขณะกำลังเล่นสนุกอยู่เนี่ยมีใครมาเตะ ให้พังเนี่ยโมโหไหมโมโหเห็นนะ เราจะเสียดายเราจะอาลัย พระองค์บอกว่าแต่เมื่อใดที่ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว กุมารกุมารีน้อยๆนั้นย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา เห็นนะไม่ต้องใครพังหรอกตัวเองพังเองเลย พระองค์ก็บอกว่า เธอจงทำลายขันธ์ห้าเนี่ยให้ถูกวิธี จงขจัดขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน ทำยังไงก็ได้ให้ความอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันหมด เธอก็จะอิสระ เพราะถึงจะไม่หมดยังไง100 กว่าปีก็หมดอยู่ดี เราจะยึดว่ารูปเป็นเราขนาดไหนก็ตามโยมก็อยู่ได้แค่100 กว่าปี ยังไงก็ต้องทิ้ง ดังนั้นเราก็เพิ่มคุณธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆมันก็จะไปอยู่ในฆราวาสชั้นเลิศข้อที่4